ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดงานประเพณีวันผู้สูงอายุแห่งชาติและวันครอบครัวประจำปี 2568 ฮีทสีสินกินแซบมหาสงกรานต์ถนนดอกไม้และสายน้ำระหว่างวันที่ 12-16 เมษายนโดยจัดงานตามมาตรการในการรณรงค์ส่งเสริมการจัดงานประเพณีสงกรานต์ภายใต้ธีมสงกรานต์บ้านฉันสีสันแบบไทยสุขไกลทั่วโลกซึ่งเป็นชื่อที่สื่อถึงความอบอุ่นของประเพณีสงกรานต์แบบไทยแท้เน้นทั้งความเป็นชุมชนและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไทยที่โดดเด่นเป็นวาระแห่งความรักความกตัญญูความสุขในครอบครัวโดยกิจกรรมประกอบไปด้วยการเล่นน้ำถนนดอกไม้และสายน้ำมีการติดตั้งสปริงเกิลน้ำกว่า 4,000 ตัวระยะทางกว่า 500 เมตรพร้อมเปิดน้ำให้นักท่องเที่ยวเข้าร่วมเล่นปลอดแอลกอฮอล์ตั้งแต่วันที่ 12-16 เมษายน พระเทพวชิรคุณเจ้าคณะจังหวัดหนองคายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายสมภพ สมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีบวงสรวงเปิดการฟ้อนถวายบูชาองค์หลวงพ่อพระไสยโดยมีชาวหนองคายมากกว่าพันคนมาร่วมกันฟ้อนถวายบูชาหลวงพ่อพระไสยด้วยท่าฟ้อนแม่บทอีสานท่าไหว้และท่าขอพรเป็นการถ่ายทอดความศรัทธาที่ชาวหนองคายมีแต่องค์หลวงพ่อพระไสยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคายบริเวณวัดยังมีการจัดการแสดงแสงสีพุทธบารมีหลวงพ่อพระไสยถ่ายทอดความเป็นมาของการสร้างพระพุทธรูปพระสุขพระเสริมพระไสยรวมถึงมีนิทรรศการและมหรสพสมโภชด้วย ประชาชนทยอยเดินทางกลับบ้านฉลองเทศกาลสงกรานต์บางคนแวะซื้อสินค้าและของฝากที่ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมโดยเฉพาะเสื้อลายดอกสงกรานต์ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวพากันเลือกซื้อจำนวนมากคาดว่าวันที่ 13 14 และ 15 ตลาดช่องจอมจะคับคั่งไปด้วยประชาชนและนักท่องเที่ยวมีเงินสะพัดตลอดวันหยุดยาวไม่ต่ำกว่า 15-20 ล้านบาทเช่นเดียวกับปราสาทตาเมือนธมที่มีประชาชนและนักท่องเที่ยวแวะเวียนเข้ามาเที่ยวชมตัวปราสาทโบราณสถานที่เก่าแก่ตลอดทั้งวันท่ามกลางเจ้าหน้าที่ทหารที่คอยอำนวยความสะดวกและดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดซึ่งทหารก็ได้ฝากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์และวันธรรมดาได้ตามปกติ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมคณะร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์จำนวน 40 รูปในประเพณีมหาสงกรานต์โคราชประจำปีนี้และมีการอัญเชิญพระคันธารราชซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองนครราชสีมาไปประดิษฐานบนบุษบกที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีและในช่วงแห่พระคันธารราชลอดซุ้มประตูเมืองพร้อมแห่ผ้าทองผ้าเงินความยาว 557 เมตรเท่ากับอายุของการก่อตั้งเมืองนครราชสีมาไปตามถนนในเขตเทศบาลนครราชสีมาเพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้ร่วมกันสักการะส่งน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล นายชันชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเปิดโครงการตลาดวัฒนธรรมถนนสายวัฒนธรรมถนนคนเดินภายใต้ชื่อเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ที่จังหวัดยโสธรโดยมีพิธีสรงน้ำพระพุทธรูปร่วมกันก่อเจดีย์ทรายชมนิทรรศการด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรมและการละเล่นพื้นบ้านทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างคุณค่าทางสังคมเพื่อมูลค่าทางเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่นอกจากนี้ยังมุ่งให้คนในชุมชนเกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นร่วมกันรักษาและสืบทอดต่อไปตราบนานเท่านานอีกทั้งเป็นการส่งเสริมสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดยโสธรด้วย นายกิติพงศ์สุขภาคกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นำคณะตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังและบริการประชาชนในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์โดยที่จุดบริการมีทั้งหน่วยกู้ภัยหัวหินหน่วยบริการนักเรียนนายสิบแพทย์อสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจทหารอส.มาคอยเฝ้าจุดให้บริการประชาชนจนสิ้นสุดวันสงกรานต์ขณะที่ยังมีประชาชนทยอยเดินทางกลับและรถยนต์ก็ยังหนาแน่นเป็นช่วงๆแต่ไม่ได้รับรายงานหรืออุบัติเหตุแต่อย่างใด พลตำรวจเอกธวัชชัยไพลีอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยคุณไพลินเปิดบ้านเพื่อให้อดีตผู้ใต้บังคับบัญชาข้าราชการตำรวจพ่อค้าประชาชนสื่อมวลชนร่วมรดน้ำดำหัวขอพรเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ซึ่งครอบครัวไพลีเป็นที่รักและเคารพของข้าราชการระดับสูงข้าราชการตำรวจนักธุรกิจนักการเมืองสื่อมวลชนพ่อค้าประชาชนเพราะเป็นคนที่มีความเมตตาอบอ้อมอารีต่อผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้เป็นที่รักและเคารพของผู้ที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ปรึกษาคณะก้าวหน้าพร้อมลูกสาวน้องพิพิมมาที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์หลังไหว้พระเสร็จก็ออกมาพบปะประชาชนที่มารอพบและมาขอถ่ายรูปด้วยเป็นที่ระลึกก่อนจะพาลูกสาวรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุจากอำเภอสันปะตองที่นำสินค้ามาขายที่กาดมัวโดยทางผู้สูงอายุก็ได้มีการผูกข้อมือให้และอวยพรขอให้โชคดีในเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่เมืองจากนั้นก็ลงพื้นที่พบปะประชาชนชาวเชียงใหม่เพื่อให้พี่น้องชาวเชียงใหม่หายคิดถึงและอวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ภาคเหนือแล้วก็ทั่วประเทศโชคดีมีความสุขทุกคน สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอกน้ำจิ้มอเนกประสงค์น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
เคเยาวราชผลิตภัณฑ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เชื้อราและขจัดกลิ่นที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย รวมถึงฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 99% ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพ เคเยาวราช
คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลายพิมพ์งาน DTF DFT ชุดกีฬาเสื้อทีมเสื้อองค์กรสั่งด่วนทำเร็วยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ